ตาเอ๋ แล้ว
แกอีกแล้วเหรอ ไอ้แมวอ้วน
โอ้โหด่าอ้วนอีกแล้ว
เพราะความน่ารักของนกหงหยกและแมวแฟนละครก็เลยเทใจให้ทั้งนกบิวตี้และพี่เสือโคร่งให้เป็นอีกหนึ่งตัวเอกที่มาเพิ่มอรรถรสในการชมละครเรื่องเล่ห์นางฟ้า และเพราะสัตว์พูดไม่ได้ทีมงานจึงใช้วิธีการพากย์เสียงเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจความรู้สึกของสัตว์ว่าต้องการจะสื่อสารอะไรซึ่งผู้ให้เสียงภาษาคนของแมวเหมียวจอมกวนคือคุณเกลือกิติเชี่ยววงกุลค่ะ
โค้งนี่พี่โค้งเอง
นี่ มาเดินเพ่นพ่านอยู่อย่างเงี้ยบิวตี้ก็ไม่กล้ามาสิ
อ้าวมาโทษแมวซะงั้นน่ะงงเลยนะเนี่ย
ยังจะงงอีก
จะไม่งงได้ไงล่ะบิวตี้ไม่มาเพราะเจ้านายหรือเปล่า
แกเป็นอะไรกับยายตัวยุ่งนั่นฮะ
เป็นบิวตี้นี่แหละ
ส่วนเสียงเจือยแจ้วของเจ้านกหงหยกที่แสนจะเลิศเชิดหยิ่งให้เสียงภาษาคนโดยวิววรรณรสนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ
โอ้ย ถึงสักทีเฮ้ยเหนื่อยมากเลยอะ
บิวตี้
อย่าเพิ่งคุยขอหายใจแป๊บหายใจไม่ทันแป๊บหนึ่ง
คือเริ่มตั้งแต่ที่กองละครใช่ไหมคะก็จะถ่ายกัน2ครั้งรอบแรกเนี่ยถ่ายกับนกไปเลยแล้วก็ระหว่างที่พี่พุทธเล่นกับนกเนี่ยวิวก็จะไปนั่งใกล้ๆคือใส่เสียงวิวเข้าไปเพื่อไกด์ให้กับนักแสดงที่เล่นกับนกแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือวิวไปเล่นให้เหมือนกับที่นกถ่ายไปแล้วเมื่อกี้หลังจากนั้นก็มาตัดต่อแล้วว่าเอ้ยสลับกับนกกับวิวเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอตอนที่เป็นวิวเป็นนกบิวตี้เนี่ยมันมีวิวเล่นอยู่แล้วแต่ส่วนน้องนกน้อยนกจริงๆเนี่ยยังไม่มีก็คือต้องลิงก์ใส่เสียงวิวเข้าไปต้องดูว่า ตัดมาหน้านกนะจะใส่คำพูดอะไรดีคือมันไม่มี dialogue ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นค่ะคือเรียกว่า ad-lib สดๆ
และเพราะไม่มีสคริปต์หรือบทพูดใดๆในห้องอัดเสียงงานนี้สาววิวเลยต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการดึงความรู้สึกของนกบิวตี้ออกมาเพื่อสื่อสารให้คนดูเข้าใจและเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวในตอนนั้นๆของละครด้วยค่ะ
นกหงส์หยก
คือเราจะดูรอบนึงก่อนว่าเฮ้ยประมาณนี้นะหน้านกหันไปอย่างนี้จะเป็นพูดว่าอะไรดีหน้าหันมาประมาณนี้จะพูดว่าอะไรดีก็ใส่ประโยคเข้าไปค่ะอยากจะพูดอะไรคือต้องให้เข้ากับเรื่องด้วยบางทียาวไปอ่ะเริ่มใหม่ยาวไปอ่ะเริ่มใหม่อ่ะเริ่มใหม่ตัดให้สั้นลง เอ้า มูดโดดดูตกใจกันไปหรือพอมันมาเชื่อมกับที่วิวเล่นไปแล้วตัดมาเป็นหน้าคนเนี่ยมันไม่เข้ากันก็ต้องพากย์ใหม่
นาย
<laughs>
มูดโดด
นาย
เบาๆ มันอยู่ในมูดเศร้ามาแล้วมันก็หนาวแล้วมันก็เหงา เบาๆว่า
แต่ตกใจนายมา
ดีใจที่นายมาแต่ไม่ต้องเสียงดัง
นาย บางทีเนี่ยแค่ลมหายใจหรือแบบแค่ถอนใจ สั้น ยาวถอนหายใจแบบนี้อารมณ์ดี สงสัยอะไรเงี้ยอยากให้คุณผู้ชมติดตามนะคะว่ามีหลายขั้นตอนมากจริงกว่าจะมาเป็นนกบิวตี้ที่คุณผู้ชมเห็นในทุกวันนี้ค่ะฝากละครเล่ห์นางฟ้าด้วยนะคะ นายฉันขอโทษนะมันจำเป็นจริงๆอ่ะ ฉันปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนะกลับบ้านไปเถอะ